สวัสดีครับแฟนๆบอลในสายแล้วก็แฟนๆ Guneasport ด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้ครับแนวทางฟุตบอลนะครับหยิบยกมาให้ 2 ตัวจัดหนักใส่เต็มนะครับส่วนใครที่ตามผมหน้าช่องเมื่อวานนะครับต้องขออภัยด้วยละกันนะครับส่วนอีก 2 คู่ที่ผมให้ไปหน้าไลฟ์แล้วก็ในครอบครัวของเรานะครับต้องยินดีด้วยละกันนะครับส่วนใครที่อยู่ในครอบครัวของเรานะครับหรือว่าพี่ๆคนไหนที่เข้ามาอยู่ในครอบครัวเราต้องยินดีด้วยละกันนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงการตัวเน้นตัววีครับบอลไลฟ์บอลสดนะครับในครอบครัวเราผมพูดได้เลยว่ารับประกันนะครับความแม่นยำได้เลยครับต้องพูดได้เลยว่าใครที่อยู่ในครอบครัวผมเนี่ยคุณได้มากกว่าหน้ากล้องแล้วก็หน้าไลฟ์ของเราแน่นอนนะครับในการครอบครัวผมเนี่ยเข้าฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแม้แต่สักบาทเดียวครับสำหรับวันนี้ 2 ตัวน่าจัดหนักใส่เต็มครับก็จะเป็นฟุตบอลนะครับไอร์แลนด์ครับพรีเมียร์ลีกครับตัวแรกวันนี้ดันดาร์ครับเปิดบ้านพบด้านเซนต์แพทริกครับต้องพูดได้เลยว่าฟอร์มของคู่นี้นี่ครับอยู่ในช่วงเนี่ยมั่นใจทั้งคู่เลยครับฟอร์มโดยรวมเนี่ยสูสีกันมากครับอยู่ในช่วงที่ดีของทั้งคู่เลยด้วยกันนะครับกำแพงในการเปิดมาวันนี้ครับต้องพูดได้เลยว่ามีโอกาสเนี่ยออกได้ถึง3หน้าครับเพราะว่าแฮนดิแคปในช่วงนี้นะครับของคู่นี้เนี่ยเสมอไหนเสมอกันนะครับนะไม่ได้เอียงไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลยครับแต่กระแสที่มันน่าสนใจในตอนนี้ครับคือแฮนดิแคปสูงครับ คู่นี้เนี่ยในการเจอมาครับการันตีว่า3ประตูเนี่ยยืนพื้นมีให้เห็นแทบทุกนัดนะครับและต้องพูดเลยว่าดันดาและเซนต์แพทริกเองครับกองหน้าพวกเขาในช่วงนี้เนี่ยอยู่ในช่วงทำสกอร์กันเนี่ยอย่างถล่มทลายเลยครับผมเลยเลือกให้มองวันนี้ครับแฮนดิแคปสูงครับ 2.5 น่าสนใจเหลือเกินครับให้มองสูงเต็มเวลาครับดันดาร์ได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับก็จะเป็นด้านแชมร็อกโรเวอร์นะครับอันดับ1ของตารางวันนี้เปิดบ้านพบด้านเดอรี่ซิตี้ครับอันดับที่2ครับต้องพูดโดยรวมนะครับฟอร์มในคู่นี้ในช่วงนี้ครับก็จะเป็นด้านแชมร็อกโรเวอร์ครับค่อนข้างดูเหนือกว่าเห็นได้ชัดนะครับเพราะว่าลูกเกมในบ้านเนี่ยแชมร็อกเองนะครับใน6เกมเนี่ยแพ้อยู่เกมเดียวเท่านั้นนะครับชนะไปถึง5เกมด้วยกันนะครับส่วนเดอรี่ซิตี้ครับฟอร์มในช่วงหลังเนี่ยดูแผ่วและสะดุดเนี่ยค่อนข้างที่เยอะครับเพราะพวกเขาเองเนี่ยสุดเสมอและแพ้เนี่ยค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับสำหรับลูกเกมในนอกบ้านครับต้องพูดโดยรวมเลยครับว่าคู่นี้ head to head นะครับในการเจอมาเนี่ยต้องพูดเลยว่าผัดกันแพ้ผัดกันชนะส่วนมากแต่ว่าฟอร์มโดยรวมในคู่นี้ครับในวันนี้เนี่ยครับก็จะเป็นเจ้าบ้านอย่างแชมร็อกโรเวอร์ที่ดูดีกว่าเห็นได้ชัดด้วยเกินนะครับและแฮนดิแคปเนี่ยในการเปิดมาของแชมร็อกวันนี้ต้องพูดเลยว่าแรงกว่าปกติอยู่แล้วนะครับในการเปิดมาแรงกว่าปกติเนี่ยของแชมร็อกเนี่ยก็มีเหตุผลอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าแชมร็อกตอนนี้อยู่อันดับหนึ่งของตารางและฤดูกาลนี้แชมร็อกโรเวอร์นะครับฟอร์มดีเหลือเกินนะครับแล้ววันนี้พวกเขาก็ได้เปรียบในการเล่นในบ้านนะครับผมเชื่อว่าแชมร็อกโรเวอร์ครับเล่นในบ้านวันนี้ครับ น่าจะเก็บ 3 แต้มครับในบ้านตัวเองเนี่ยได้เป็นอย่างน้อยแน่นอนครับเชื่อว่าแชมร็อกโรเวอร์ครับวันนี้เล่นในบ้านตัวเองเล่นต่อหน้าแฟนบอลครับ3แต้มมีให้แน่นอนครับให้มองด้านแชมร็อกโรเวอร์ได้เลยครับ2คู่วันนี้ครับก็เอาไปจัดหนักใส่เต็มได้เลยครับสูงเต็มเวลาดันดาครับแล้วก็ไปด้านเจ้าบ้านอย่างแชมร็อกโรเวอร์ได้เลยครับส่วนใครนะครับที่ไม่อยากพลาดแนวทางดีๆนะครับและอยากเจอผมในการพรีวิวฟุตบอลนะครับวันนี้เจอกันได้เลยครับในเวลา 5:30 นนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับขอให้ทุกท่านวันนี้ดูบอลกันอย่างมีความสุขนะครับสวัสดีครับ